Aurra Collagen Peptide Collagen ผงสกัด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดริ้วรอย ชะลอความเหี่ยวย่นของผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง สดใสอยู่ตลอดเวลา และลดการเสื่อมสภาพของระบบเซลล์ต่างๆของร่างกาย ชงง่ายเพียงผสม Aurra Collagen Peptide หนึ่งช้อนโต๊ะ กับน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากันจนใส และดื่มได้ทันที สารสกัดจาก Collagen จะสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ผิว ข้อต่อ กระดูก ผม และเล็บได้อย่างมีประสิทธิภาพ สั่งซื้อ Aurra Collagen Peptide ได้แล้ววันนี้ที่ NAT Shopping